อาหารเกาหลีปะสวัสดีครับเกาวินนะครับวันนี้ก็มาทำเมนูเกาหลีที่ทำตามได้ง่ายๆแล้วก็คนเกาหลีกินบ่อยมากด้วยชื่อเมนูของวันนี้จะเป็นเชยุกโบกึมหรือเชยุกทบปับนั่นเองนะครับถ้าเรียกว่าเชยุกโบกึมก็จะเป็นเมนูที่กินเป็นกับข้าวถ้าเรียกว่าเชยุกทบปับก็จะเป็นเมนูที่ข้าวราดนะครับทุกคนคิดง่ายๆนะครับเป็นเมนูเหมือนกับผัดกะเพราหมูสับที่เมืองไทยนะครับคนไทยกินผัดกะเพราหมูสับบ่อยมากใช่ไหมครับเมนูนี้ก็เช่นกันนะครับคนเกาหลีกินบ่อยมากเลยนะครับโคชูจังก็เป็นซอสหลักๆของเกาหลีใช่ไหมครับวันนี้เราจะทำเมนูที่โดยใช้โคชูจังนะครับถ้าแนะนำวัตถุดิบนะครับก็จะเป็นหมูวันนี้เราจะใช้หมูส่วนคอหมูกับอัปตาริซัลอัปตาริซัลภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะอาจจะประมาณขาหมูด้านหน้าประมาณนะครับใช้ส่วนหมูตรงไหนก็ได้แต่ให้มีเนื้อล้วนๆบ้างแล้วก็มีน้ำมันบ้างด้วยแล้วก็ต้นหอมใหญ่นะครับถ้าที่เมืองไทยหาต้นหอมใหญ่ยากเนี่ยใช้ต้นหอมธรรมดาเลยก็ได้นะครับแล้วก็หัวหอมใหญ่กระเทียมประมาณ3ชิ้นแล้วก็จะใช้พริกเผ็ดของเกาหลีชื่อว่าช่องย่างกุชูนะครับอาจจะที่เมืองไทยหายากเหมือนกันใช่ไหมครับใช้พริกไทยของธรรมดาก็ได้แล้วก็ซีอิ๊วของเกาหลีนะครับชื่อว่าชินคันจังเป็นซีอิ๊วสำหรับใช้กับของผัดแล้วก็เหล้าทำอาหารนะครับแล้วก็น้ำตาลงั้นเราไปดูวิธีการทำเชยุกโบกึมของเกาหลีละกัน เมื่อตะกี้เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับแล้วก็หั่นหมูเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับตรงนี้หมูตรงนี้เราจะปรุงรสไว้ด้วยนะครับกระเทียมกับพริกที่สับไว้เรียบร้อยนะครับใส่ลงในหมูได้เลยเพื่อที่จะดับกลิ่นหมูนะครับ ทุกคนจำไว้เลยนะครับ2 2 2 2โคชูจังก็2 2 ตอนนี้กวินปรุงรสในหมูเรียบร้อยนะครับเราต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากับหมูให้ดีๆนะครับปิดไว้ก่อนเนาะ ในระหว่างที่รอนะครับเราจะเตรียมผักเอาไว้ที่ห่อกับหมูทำเชลโปกึมเสร็จแล้วก็เตรียมผักหลายๆอย่างเอามาห่อกินแล้วมันอร่อยขึ้นไปด้วยไปเตรียมกันเลย หมักหมูไว้ครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยงั้นเราจะเริ่มผัดเชยุโบกึมกันเลยนะครับ
ตอนแรกน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะ ใส่น้ำมันนิดนึงและผัดต้นหอมใหญ่บางส่วนครับเพื่อให้น้ำมันหอมขึ้น จากนั้นใส่หมูที่หมักไว้แล้ว ผัดให้สุกๆด้วยนะครับ เร่งไฟให้แรงขึ้นด้วยครับ ใส่หัวหอมใหญ่และต้นหอมใหญ่ ผัดอีกนิดนึงให้สุกๆก็เสร็จแล้วครับ ผัดแล้วสีแดงๆแบบนี้ดูน่ากินมากใช่ไหมครับ ดูน่ากินมากเลย ใส่งาขาวด้วยครับจะได้หอมขึ้น สุดท้ายโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยแบบนี้เลยครับ
ทำเจยุกโบกึมเรียบร้อยนะครับงั้นกวินจะลองชิมเจยุกโบกึมนะครับทุกคนทำง่ายๆใช่ไหมครับอย่าลืมนะครับ2 2 2 2ซีอิ๊ว2โคชูจัง2น้ำตาล2เหล้าอาหาร2มันหอมๆแล้วก็หวานๆนิดหน่อยนะครับอร่อยดีงั้นกวินห่อกินกับผักด้วย มีหลายๆผักด้วยครับอันนี้คือทางฉุก ใส่ข้าวนิดหน่อย ใส่กระเทียม ใส่ อืม ถ้ากินอย่างนี้ก็เรียกว่าเจยุกซัมปับซัมปับแปลว่าข้าวห่อกับผักชนิดต่างๆนะครับถ้าเจยุกโบกึมกินเป็นกับข้าวเลยนะครับก็เรียกว่าเจยุกโบกึมแต่ในชามใหญ่ใส่ข้าวแล้วก็ราดเจยุกโบกึมกินอย่างนี้ก็เรียกว่าเจยุกทบปับทุกคนลองทำตามกันที่บ้านดูได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยกวินจะทำอาหารเกาหลีอย่างนั้นให้ทุกคนดูนะครับเจอกันนะครับบ๊ายบาย